แล้วก็ทำให้ ตัวเราเนี่ยเด้งเลือดสู้กับเขาได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยวอลคอร์ด damage เขาค่อนข้างจะสูงนะครับผมแต่ว่าเราก็สามารถตีเด้งเลือดได้เห็นไหมครับ ตีเด้งเลือดสู้ไปเลยนะ อันนี้เขาก็พลาดนะครับพลาดที่ กด execute ตอนที่เรา สิบหก stack พอดีได้เทมตันนะครับผม โอเค แล้วตรงนี้ครับ ดูนะถ้าสมมติว่า สิบหก stack นะครับ สิบหก stack แล้วได้ยืนตีเรื่อยๆนะ ดูดิ ถ้า <laughs> ได้ยืนตีเรื่อยๆนะครับมันก็ถึกโอ้โหอันตรงนี้บอลคอร์ดเอียงลงมานะแต่ว่าเรา ไม่สนใจนะครับว่าเขาจะทำอะไรนะเรา ตีเขาอย่างเดียวโอเคตรงนี้น่าจะไม่รอดหรือเปล่านะครับดูทรงจะไม่นะ น่าจะไม่รอดนะครับ โอเคไม่รอดจริงด้วย ตีไม่เข้าด้วยกันออกไปเลือดแทนนะครับ แล้วตรงนี้นะโอเคอลิส เรียบร้อยครับ ได้นาคอสมาด้วยนะ ถือว่าดีนะครับผมแต่ว่าเฟนิกซ์ก็เสียก็เกิดเหมือนกันเนาะ เซก้าครับ flicker ไปแล้วนะ โอเค แล้วตรงนี้ครับ ได้ dark แล้วนะฮะ ยังไงครับวอลคอร์ดรับไม่ไหวฮะ damage อย่างนี้ ตูมใกล้ใกล้บ่อยแล้วไงโอเคตรงนี้ เกาะหัวเซก้าไปเลยนะ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ มาครับตอนนี้เริ่มเกมมาเนาะสำหรับ Allain แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้องอัพ skill สองนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยอัพ skill หนึ่งมามันถามว่ามันใครมันจะยืนรับ Starburst Stream Allain ตั้งแต่ต้นเกมเนาะดังนั้นอัพ skill สองมาแล้วก็ไล่ฟันเขาไปเรื่อยนะครับผมไล่ตีปกติเขาไปเรื่อยๆนะ ก็จะทำให้เราเนี่ย trade กับเอ่อฝั่งตรงข้ามได้เปรียบมากกว่าเนาะแล้วก็จะทำให้ stack เราครบ สิบหก stack ก็จะได้เจาะเกราะตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็ทำให้ ตัวเราเนี่ยเด้งเลือดสู้กับเขาได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยวอลคอร์ด damage เขาค่อนข้างจะสูงนะครับผมแต่ว่าเราก็สามารถตีเด้งเลือดได้เห็นไหมครับตีเด้งเลือดสู้ไปเลยนะ อันนี้เขาก็พลาดนะครับพลาดที่ กด execute ตอนที่เรา สิบหก stack พอดีนะครับผมมันทำให้เราลด damage นะ ลด damage ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเวทกายภาพหรือว่าความเสียหายจริงนะ สำหรับ สิบหก stack ของ Allain เนาะ คำว่าลด damage นะครับลด damage ที่ได้รับนะครับผม แล้วก็เลน offlane นะครับพยายามอย่าปล่อยให้เวลามันสูญเปล่าเนาะจริงๆก็เป็นทุกเลนนั่นแหละครับก็คือพยายามหาเงินได้เท่าที่เราหาไหวนะครับผมไม่ใช่ว่า ไป tag เลนอื่นจนเลนอื่นเขาไม่มีเลเวลไม่มีเงินนะครับผมแต่ยกเว้นในกรณีที่ Mage ของเรานะครับ เพราะว่าเลนที่ใกล้เราที่สุดก็คงจะเป็นเลนกลางเนาะ mage ของเรานะครับไม่อยู่เลนแบบในกรณีอย่างนี้อ่ะ mage เขาไปเติมไฟนะ แต่ว่าถ้าเขาทำท่าทีจะกลับมาเคลียร์เลน ก็ปล่อย creep เลนกลางให้เพื่อนนะครับผม แต่ถ้าสมมุติเขายังไม่กลับอย่างนี้อ่ะเราอาจจะไป tag ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราควรไป tag แต่ว่าเลนเรายังไม่เคลียร์เนาะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธ
แต่ว่าเลนกลางตอนนี้บีแจนไปรับแทนแล้วนะครับผมก็เลยไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเนาะสำหรับตอนนี้นะครับ เออแล้วก็ตอนนี้ผมที่เล่นไปนี่เซริก้าบ่นทั้งเกมเลยนะบ่นแบบเม็ดแบบใหม่เม็ดแบบใหม่อะไรไม่รู้นะครับ เขาบ่นอะไรเขาไม่รู้นะครับโอเคแต่ว่าตรงนี้นี่ค่อนข้างจะแย่อยู่นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าเราโดนปาบัตรจับมืออัดหน้าเลยเนาะมันเลยทำให้เราหนีเขาไม่ได้นะครับ เขาพุ่งติดเราได้เลยนะ จริงๆโรมเมื่อกี้นะครับ สังเกตได้ว่าโรมเนี่ยทุบเขาออกไปแล้วนะครับ พยายามทุบเขาหนีออกไปแล้ว แต่สุดท้ายนั่นแหละครับ เขาก็พุ่งกลับมาอยู่ดีนะ ก็ต้องค่อยๆฟาร์มเงินซ่อมไปใหม่เนาะสำหรับตรงนี้นะ ต้นเกมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หาเงินนะครับ หาเงินหาเงิน ซึ่งเซตไอเทมแทงก็จะค่อนข้างถึกกับพวกตัว Burst Damage หน่อยเนาะ ซึ่งเซตไอเทมตอนนี้ผมก็จะออกเป็นแท้งแบบแท้งจริงๆอะตอนแรกนะครับผม โอเค แล้วตรงนี้ครับ ดูนะ ถ้าสมมุติว่า สิบหก stack นะครับ สิบหก stack แล้วได้ยืนตีเรื่อยๆนะ ดูดิ <laughs> ถ้าได้ยืนตีเรื่อยๆนะครับ มันก็ถึก โอ้โห อันตรงนี้ ให้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามจ่าย flick ได้ สามตัวเลยนะสำหรับการเข้า fight ของเรานะครับ ถือว่าโอเคนะ <laughs> เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเขานะว่าทำไมเขาถึงบ่นอย่างนี้นะครับ ทั้งเกมเลยนะ ตั้งแต่เล่นไปนะครับผม เกมนี้คือเขาบ่นทั้งเกมจริงๆนะ หาตังค์ครับ หาตังค์เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ ซึ่งโอเค ตอนนี้วอลคอร์ดเราเห็นใน map เนาะ สังเกต minimap ดีๆนะครับ วอลคอร์ดเอียงลงมานะ แต่ว่าเราไม่สนใจนะครับว่าเขาจะทำอะไรนะ เราตีเขาอย่างเดียว โอเค ตรงนี้น่าจะไม่รอดหรือเปล่านะครับ ดูทรงจะไม่นะ น่าจะไม่รอดนะครับ โอเค ไม่รอดจริงด้วย แต่ว่าแลกมาสองนะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเรา สิบหก stack เนี่ย Allain นะครับ เด้งเลือดรัวมาก คือเด้งเลือดจัดเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ในในตอนเนี้ยในเกมเนี่ยผมเริ่มคิดละว่า เอ๊ะ หรือว่าออกแบบ damage ไปเลยดีไหม เพราะว่า คือด้วยความที่ เออ จะแทงก็ ไม่ใช่ว่ามันแทงไม่สุดนะครับ แต่ว่าด้วยความที่วอลคอร์ดอะครับวอลคอร์ด อ่าเขา true damage เนาะ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมสำหรับตอนนี้นะ patch ปัจจุบันนะครับวอลคอร์ด skill หนึ่งเนี่ย ถ้าใช้ skill หนึ่งโดน creep โดนฮีโร่ creep ป่า creep lane นะครับผม จะทำให้การโจมตีปกติของวอลคอร์ดในครั้งต่อต่อไปภายในถ้าจะไม่ผิดน่าจะ ห้า วินาทีนะครับผม เป็นความเสียหายจริงนะครับ ซึ่งการที่เราออกแท้งเนี่ย ถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่า ผมเลือกออกของผิดนะ ออกเป็น Knight Plate ก่อนเป็นชิ้นแรกๆเนาะทำให้บางทีเนี่ย ทำให้วอลคอร์ดเนี่ยสามารถ ตีเราเข้าได้เจ็บกว่าเนาะแทนที่จะ ตีไม่เข้าด้วยการออกเป็นเลือดแทนนะครับ แล้วตรงนี้นะ โอเคอาริส เรียบร้อยครับ จริงๆ ถ้าเราเชื่อใจเพื่อนเราแบบเชื่อใจ roam นะ ปล่อยให้เขาทุบมาหาเราเนี่ย เราไม่ต้องเสีย ulti เลยนะครับ แล้วก็เก็บ ulti เล่นกับตัวอื่นได้เนาะแต่ว่าเมื่อกี้นะครับ ยังไม่เมื่อกี้ไม่ได้ call กับเพื่อนดีๆนะสำหรับผมในเกมนี้เนาะเมื่อกี้ยังไม่ได้คุยกับเพื่อนนะครับ ว่าเพื่อนจะเข้าไปทุบให้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าผมคุยกับเพื่อนว่าเอ้ยมีทุบไหมก็เรียบร้อยครับ ไม่ต้องเสีย ulti เลย ตอนนี้หน้าที่ offlane โดยหลักครับผมเลนบนไปแล้วเลนล่างกำลังดันมา ดังนั้นเราก็เคลียร์ล่างนะครับผม จริงๆไปรวมกับเพื่อนก็ได้นะ
ตัวตน
รวมกับเพื่อนก็ดีเหมือนกันนะครับผม แต่ว่า
เพียงรอย
อย่างน้อยก็ให้ creep มันสูงกว่าแม่น้ำทั้งสามเลนเนาะ จะเป็นผลดีกว่านะครับสำหรับถ้าสมมุติว่าเราพลาดขึ้นมาเนาะ บิแจนเข้าไปแล้ว ล่างน่าจะได้นะ ไม่แคร์สื่อนะครับ ตีป้อมอย่างเดียวนะเพื่อนบวกกันเราตีป้อมนะครับ เกมชนะที่ป้อมเนาะ เรียบร้อยครับได้ป้อมมาแล้ว เหลือเลนบนเลนเดียวนะครับผม อย่างน้อยก็ใกล้ได้สามทางแล้วแหละผมคิดว่า สิบนาทีกับสามทางนี่ถือว่าไวมากนะครับผม
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ซึ่งตอนนี้ก็นั่นแหละครับ คิดอยู่ว่า หรือเราจะเปลี่ยนจาก ไอเทมอย่างเงี้ยไปเป็น full damage ไปเลยนะครับ แต่แค่ว่า execute ที่เราเอามาเนี่ยมันจะเป็น
ว่าความตายเป็นยังไง
Death Spell นะครับ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Death Spell คืออะไรก็คือ เป็น อ่า spell ที่แทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับผม เนื่องจากว่าถ้าเล่น full damage จริงๆเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าถ้า Allain full damage เนี่ยมันแรงนะครับผม ก็โบบะโบบะหายไปเลยนะครับผมไม่ทันได้กด เอ็กซ์ คิว หรอก แต่ว่าก็อาจจะเอาได้ใช้ปิด damage ในบางช่วงบางจังหวะแหละครับ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ตรงนี้ผมบอกให้เพื่อนผมถอยก่อนนะ เพราะว่า เพื่อนเราไม่อยู่นะครับ แล้วซึ่งเขาเยอะด้วยเนาะ ก็เป็น Allain ยืนขู่ให้เพื่อนได้เดินถอยมานะครับ อ่า ตอนนี้คิดละ ว่าจะเอายังไงนะครับผม ซึ่งตอนนี้เรามีทารอนแล้วก็ดาบครีแล้วเนาะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ชิ้นต่อไปเนี่ย
สิ่งที่เหลือก็คือรอยยิ้มของเธอ
ตอนแรกคิดว่าจะออกเป็น Diminisher นะครับผม แต่ว่าเหมือน damage ขาดนะ ก็เลยเลือกจะออกดาบแดงแทนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เห็นว่านาคอสด้านล่างนะ ก็ เดินลงมากันล่างนะครับผม ตาม step offlane นะครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
แล้วตรงนี้เพื่อนไปบวกกันแล้วนะครับ
ไม่ใช่นักสังหาร
เราก็ทำหน้าที่ดันเลนเหมือนเดิมนะ เพื่อที่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนพลาดมาเนี่ย จะได้ มีอะไรรับประกันนะว่าเราจะยังไม่แพ้ทันทีนะครับ โอเคเราต้องแทงให้เพื่อนก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนคอดาร์กให้เนาะ แล้วเราก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราเด้งเลือดได้ จากทารอนนะครับผม
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
ตรงนี้บีแจนขึ้นไปเลนบนกับ ยู เอ นะครับผม คิดอยู่นะว่าจะปล่อยเลนไหนดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ล่างเนาะ แล้วเพื่อนเราก็เคลียร์ล่างแล้วด้วยนะครับผม ไม่มีใครหลุดมาล่างแน่นอน จังหวะนี้ แต่ก็ยืนดักทำไมก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่ามันแมปมันมืดนะ
ความตายเป็นยังไง มันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เลือกปล่อยบนเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่า คลิปเราดันสามทางแล้วแหละ แต่ว่า เอ่อ ป้อมบนเขายังไม่แตกนะครับผม ก็เลยเลือกที่จะปล่อยบนนะ แล้วตรงนี้ครับเลนกลาง คือหยิบ Allain นี่มา มาเคลียร์เลนจริงนะเนี่ย เพราะว่าเพื่อนก็บวกกัน บวกกันยับอะ แต่ว่า Allain ยังไม่ทันได้ทำแบบไม่ได้เติมไฟไม่ได้เข้าไปช่วยอะไรเลย เพราะว่าด้วยความที่ตัวเขาช้าครับ อันนี้เข้าไปขู่ก่อนนะ อ่า ถ้าเกาะหัวได้ก็ดี ถ้าเกาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่เข้าไปขู่ให้เขาแบบ
ไร้ต้นกำเนิด
ยกเลิก ulti เนาะ แล้ว ยู เอ เราเข้าไปโดนแข็ง ของ ทางด้านเตียวเซียนเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วแปะโดนด้วยไงพี่ชาย อย่างนี้ผมไม่น่ารอดนะ ใช่ครับ ช็อต ช็อตนี้เหมือนจะไม่รอด โอเค แล้วก็เป็นช็อตที่ทำให้ผมเนี่ย ตัดสินใจว่า เอ้ย full damage เลยดีไหมวะ คุยกับเพื่อนอยู่นะครับ ช็อตนี้คือคุยกับเพื่อนอยู่นะว่า เออ full damage เลยดีไหมนะครับผม ซึ่งคาดว่า full damage ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ยู เอ บอกแพ้แล้วมั้งนะครับ ทั้งที่ตัวเองเนี่ย ไปโดนแข็งของเตียวเซียนนะครับผม <laughs> ตัดพ้อไว้ก่อนนะ เพื่อนเรานี่คือตัดพ้อเก่งนะครับ ตัดพ้อไว้ก่อนนะครับ ความผิดตัวเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่คาดว่าน่าจะอีกตัวหนึ่งนะ ไม่งั้นก็ตั้งแต่ตอนนี้แหละ ถ้าสมมติว่าอีกตัวหนึ่ง
เราเกิดมา
ก็น่าจะขาย item ทิ้งแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเริ่มเอะใจกับ damage แล้วนะครับผม คือมันก็เป็นอารมณ์แบบคติประจำใจนะว่า อ่ะ ก็ในเมื่อมันกันไม่ได้ใช่ไหม เราก็จัด damage แล้วออกเคียวกันตายไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> แบบสู้
รื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
burst burst เขาให้เขาแลกเราอย่างน้อยเราแลกเขาไปสัก สองสาม ตัวอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่า damage ถ้า damage มันแรงพอเนี่ยไหวนะครับ อย่างเฟนิกซ์เมื่อกี้เลย ถ้า damage แรงพอเนี่ยไหวกับวอลคอร์ดนะ เมื่อกี้โดนระเบิด stack หายไปเลยนะครับสำหรับวอลคอร์ดเนาะ Dark สิบห้ากำลังจะเกิดนะครับผม ซึ่งตรงนี้เพื่อนเราตุยไปสองครับ แล้วตรงนี้นาคอสเสียเกาะเกิดหรือเปล่า
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เสียเกาะเกิดไปแล้วนะครับ แต่เฟนิกซ์ยังไง โอเค ได้นาคอสมาด้วยนะ ถือว่าดีนะครับผม แต่ว่าเฟนิกซ์ก็เสียเกาะเกิดเหมือนกันเนาะ เซกาครับ flicker ไปแล้วนะ โอเค <laughs> ตรงนี้นี่เขาเขาเสียสอง flick นะ ถือว่าดีนะครับ โอ้โห แย่จัด แต่ว่าได้คู่นะ โอเคครับ ถือว่าดีเนาะ ทีมเราน่าจะได้ Dark ไปนะครับ โอเค ตรงนี้นี่คือตัดสินใจแล้วนะว่าขายทิ้งให้หมด <laughs> นะครับ แล้วก็เลือกเป็น full damage ไปเลยนะ
คนหนึ่ง
จริงๆไม่ต้องขายทารอนก็ได้เนาะ
ไม่ใช่อวตาร
ขายแค่ของแท้งนะครับ แล้วก็ออกเคียวมา แล้วแล้วก็อีฟิตคอนะครับ ไม่น่าไปด้วย เขาน่าจะพิมพ์ว่าไม่น่าไปช่วยนะครับ เนี่ยถึงได้บอกครับว่าเซริก้านี่บ่นทั้งเกมจริงนะ บ่นตั้งแต่
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ต้นแล้วครับ แบบว่าเหมือน
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
เม็ดแบบใหม่อะไรเงี้ย เหมือนแซะเพื่อนว่าติดเม็ดอะไรงี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แล้วตรงนี้ครับ ได้ Dark แล้วนะฮะ ยังไงครับ วอลคอร์ดรับไม่ไหวฮะ damage อย่างนี้ ตูม คือเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้แทบจะไม่ได้ใช้ เอ็กซ์ คิว จริงๆนะ คือถ้าใช้ก็คือแค่ last shot เพื่อนจริงๆครับ โอเค เคลียร์ creep ครับ เพราะว่าเรากำลัง creep เรากำลังมาเนาะ แต่ว่าเลนล่างนี่แวนการ์ดกำลังชนกับรถถัง
รู้ว่าความตายเป็นยังไง
และนาคอสอยู่ด้วยนะครับ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
แต่มีแจนไปกันนะ โดนนาคอสหลบไปนะ โอ้โห เจ็บนั่นน่ะโดนยูเอะเจ็บๆเลยนะครับ โอ้โห แล้วแบตจะหมด <laughs> โอเค ต้อง warp กลับบ้านไปกันก่อนนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องกันนะ เพราะว่าแค่เคลียร์ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
แต่ว่า โอเค ดีตอนนั้นผมยังคิดได้อยู่ว่า เออ เคลียร์ตรงนี้ก็ได้แล้วนี่หว่า เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เราเคลียร์ไปแล้วนี่ ตอนนี้คืออลิสโดนนี่คือหายได้เลยนะครับ เพราะว่า damage เรา full damage แล้วนะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไม่ใช่ออกแทงแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ไม่น่าจะมี fight ใหญ่นะฮะ เพราะว่าก็แค่นาคอสเข้ามาต่อแล้วก็เสียนาคอสไปเนาะฝั่งตรงข้ามนะครับ
ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
สำหรับเราก็นั่นแหละ
ที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
เคลียร์เลนไปเรื่อยๆนะครับผม เคลียร์กดดันหน้าป้อมเขานะ จริงๆกดกดดันหน้าป้อมเขาเนี่ย มีแต่เราที่จะเสียเลือดเนาะ เพราะว่า ฝั่งเขาเนี่ยมันอยู่ใกล้ใกล้บ่อยแล้วไง โอเค ตรงนี้ เกาะหัวเซก้าไปเลยนะ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ โอ้โห stun อะไรนักหนาก็ไม่รู้เมื่อกี้ เรียบร้อยนะครับผม แต่ก็แลกมาได้กับเซริก้านะ แล้วก็ โอ้โห บีแจน แล้วตรงนี้ครับ เฟนิกซ์ต้องกลับมาหาเลือดก่อนนะ เนื่องจากว่า เขาไม่มีเลือดในการเข้าไปต่อป้อมเนาะ แต่โอ้โห ยูเอก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครนะที่น่ากลัวนะครับผม ถ้าสมมุติว่าปา skill แม่นๆเนาะ เรียบร้อยครับ ชนะไปนะ เฟนิกซ์เอาป้อมให้เรียบร้อยนะ สำหรับตานี้ ถือว่าดีอยู่นะครับ สกอร์โดยรวมเนี่ย ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นเลยเนาะ เหมือนจะสิบป่ะใช่ไหมครับ สิบเจ็ดมั้ง น่าจะตายเยอะอยู่นะครับตอนนี้ ไม่ไม่สิบเจ็ดก็เจ็ดกว่าๆนะ คะแนนอันดับทรงอันดับสี่เนี่ยไม่สนใจนะครับ ผมสนใจแค่ว่าขอให้มันได้ดาว <laughs> เฉยๆ นะครับผม แต่ว่าเล่นให้มันดีที่สุดนะครับ ถ้าเล่นพลาดก็คือพลาด ไม่โทษคนอื่นนะ พลาดก็คือพลาดจริงๆนะครับ อ่า สิบห้าห้า โอเค damage ไม่ได้แย่นะครับ สุดท้าย สุดท้ายท้ายที่สุดก็ต้องมาออกของ full damage อยู่ดีนะครับ สู้ burst เขาให้ตายๆไป <laughs> ช่วงนี้ก็หายไปนานเลยนะครับผม เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ยังมีติดสอบของมหาลัยอยู่นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามมานะครับผม ถึงแม้ว่าจะลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปหลายนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สำหรับคลิปต่อไปนี้จะเป็นตัวอะไรก็ไว้เจอกันครับ